สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของมารยาทชาวพุทธนะคะคำว่ามารยาทชาวพุทธนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนที่เหมาะสมในแบบฉบับของชาวพุทธนะคะ ซึ่งมีกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ มาดูอย่างแรกนะคะก็คือการพนมมือนะคะ เรียกว่าท่าอัญชลีนะคะท่าของผู้ชายนะคะจะนั่งบนส้นเท้านะคะ จะยกส้นเท้าขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ประนมมือนิ้วทุกนิ้วชิดกันทั้งชายและหญิงนะคะท่าของผู้ชายจะเรียกว่าท่าเทพบุตรนะคะท่าของผู้หญิงจะเรียกว่าท่าเทพธิดานะคะ การไหว้ท่านี้เรียกว่าท่าวันทานะคะ เราจะยกมือขึ้นมานะคะ พร้อมกับก้มศีรษะลงไปรับนะคะ ให้ปลายนิ้วโป้งจะหลดตรงระหว่างคิ้วนะคะ ทั้งชายและหญิงนะคะ แล้วก็ปลายนิ้วชี้ก็จะหลดตรงระหว่างหน้าผากนะคะ นิ้วทุกนิ้วชิดกันเหมือนเดิมนะคะ ท่านี้เรียกว่าท่าวันทานะคะ ถ้าเราไหว้พระเราจะใช้ท่านี้นะคะ คุณหมิวจะเรียกว่าไหว้ระดับที่1การกราบนะคะ การกราบนะคะ ถ้าเป็นการกราบพระเราจะเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ก็คือนั่งท่าเทพบุตร นั่งท่าเทพธิดา ท่าแรกก็คืออัญชลี ท่าที่2วันทา เสร็จแล้วการกราบลงไปกับพื้นนะคะ ก็คืออภิวาทนะคะ เรามาดูอัญชลีนะคะ ถ้าเป็นการไหว้เนี่ยเราจะไม่กราบลงไปกับพื้น แต่ถ้าเวลาเรานั่งพื้นนะคะ เราจะต้องกราบลงไปกับพื้นด้วยนะคะ เรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ เราก็เริ่มเหมือนกับการไหว้เลยนะคะ เริ่มด้วยท่าอัญชลีนะคะ ต่อด้วยท่าวันทาที่คุณหมิวสอนไปนะคะ และสุดท้ายก็คือท่าอภิวาทนะคะ เอาหน้าผากนะคะจะหลดลงไปกับพื้นนะคะ พร้อมกับฝ่ามือทั้งสองนะคะ ผู้ชายจะเอาศอกต่อกับเข่านะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะจะเอาศอกคล่อมกับหัวเข่าเอาไว้นะคะสำหรับการนั่งนะคะ ถ้าเรานั่งกับพื้นนะคะ ให้เรานั่งพับเพียบนะคะ เก็บปลายเท้าทั้งสองไว้ข้างหลังนะคะ ไม่แบะออกมานะคะ แล้วก็เอามือวางไว้บนตักนะคะ โดยวางมือขวาบนมือซ้ายนะคะ แล้วก็นั่งหลังตรง ส่วนเวลานั่งเก้าอี้นะคะ ก็จะนั่งแบบนี้นะคะ นั่งลงไปโดยที่ไม่พิงพนักพิงนะคะเสร็จแล้วเนี่ยขาทั้งสองก็ชิดกัน แล้วก็เอามือวางไว้บนตักทั้งสองนะคะ การยืนต่อหน้าพระภิกษุนะคะ ควรจะยืนตรงนะคะ ขาชิดกัน มือทั้งสองกุมไว้ข้างหน้านะคะ โดยที่เอามือขวากุมมือซ้ายเอาไว้นะคะ ขณะยืนต่อหน้าพระภิกษุนะคะ ควรสำรวมกิริยาไม่ส่งเสียงดังนะคะ การเดินนะคะ เราจะต้องให้ภิกษุนะคะ เดินไปก่อนนะคะ แล้วเราก็เดินตามโดยเยื้องๆกับ ด้านซ้ายของพระภิกษุนะคะ ห่างกันพอประมาณ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อย่าเดินใกล้จนเกินไป เมื่อเดินสวนทางนะคะ เด็กๆก็ควรจะชิดข้างทางเลยนะคะ ให้พระภิกษุเดินไปก่อน เราก็พนมมือระดับที่1จนพระภิกษุเดินผ่านไปแล้วค่อยเดิน ออกไปนะคะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.